Caudal part ของเขาเนี่ยจะแยกเป็น 2 อัน คืออาจจะมีนิวเคลียส2อันพูดอย่างนี้ดีกว่า คือส่วนของ medial geniculate body กับส่วนของ lateral geniculate body ซึ่ง medial geniculate body เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการได้ยิน lateral จะเกี่ยวข้องกับการมองเห็น ซึ่งอันนี้จริงๆไม่ออกสอบหรอก ขึ้นไป แต่ก็ชี้ให้ดูไว้งั้นๆแหละ ส่วนนี้คือส่วนของ medial geniculate body ส่วนนี้คือส่วนของ lateral geniculate body ไม่ออกในนี้ แต่จะออกที่เป็นของสด ซึ่งคงจะได้ดูมาแล้วตอนนู้น อ่ะ อันนี้ก็คือเริ่มเห็นส่วนของ pons ขึ้นมา ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีส่วนของ pineal gland ด้วยนะเนี่ยๆอันนี้ก็ได้ pineal gland เพราะ pineal gland เนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่เป็นส่วนของ caudal part คือมันจะเป็นด้าน dorsal ของ caudal part ของ thalamus งงไหมพูดอย่างนี้
ขออีกที
เอามาคิตตี้นี่ คืออันนี้คือดูด้าน ventral นะ แต่จริงๆ มันอยู่ด้าน dorsal ก็คือมันจะอยู่ประมาณเนี้ย ติ่งประมาณเนี้ย pineal gland อ่ะ อันนี้ดูด้าน ventral มันต้องดูด้าน dorsal ย้ำย้ำดูด้าน dorsal นะ pineal gland เพราะมันเป็น epithalamus เนี่ย ใช่ปะเนี่ยคือ pineal gland ก็หมดแล้วส่วนของ third ventricle ก็พอเข้า midbrain ก็จะเป็น mesencephalic aqueduct ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของ lateral ventricle ส่วนของ hippocampus เหมือนเดิม
ไหนนี่มีฮิปโปปะ
มีนี่ไงโอ้เต็มช่องเลย
ตัวมันใหญ่
เออโอ้โห ตัวมันใหญ่ใช่
จบ
จบ
เย้